ทำไม จะลงไปกินข้าว ไม่ต้องลงแล้ว ไม่ต้องกิน ไม่ต้องกินหรอก มันอ้วน อ้วนแล้วเดี๋ยวไม่สวย หุ่นไม่ดี กินแค่มื้อเดียวก็พอ มื้อเย็นไม่ต้องกินหรอก เข้าใจ นะตาปิดๆอยากกินข้าวทำไง อยากกินข้าวต้องทำยังไง ต้องเตรียมตัวยังไงจะกินข้าวอ่ะ ฮะ จะกินข้าวต้องเตรียมตัวยังไง ไม่รู้เรื่องแม่พูดอะไร ไปใช่ไหม ไปกินข้าวใช่ไหม ไหนดูที่นาฬิกาดิ เหลืออีก10 นาที เอางั้นสวัสดีแม่สวยๆก่อน สวัสดีแม่สวยๆก่อน โอ้โห รีบเลย อ่ะ อีกทีนึงจะกินข้าวทำไง โอ้ยพี่น้องหิวข้าวเหรอ อีกทีนึง น้องหิวข้าวเหรอ โอ้ โอเค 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 ส่งเลย ส่งเลย แม่ถ่ายแค่นี้แหละ ไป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  นี้นอนรอพื้นเย็นๆเลย เพราะแม่เอาแผ่นรองปูไปซัก พาเพลินก็นอนรอนอนตรงนี้เลยเย็นเลยใช่ไหมชอบเลยใช่ไหมไม่ไปนอนหน้าประตูเลยใช่ไหม อ่ะงั้นก็นอนรอปลาไปนะ แม่จะเข้าที่แม่แล้วนะ เดี๋ยวต่อยจะมานอนบนอกแม่ก็มานะ ใช่หรอก ใช่เหรอไปดูใกล้ดิ ใช่หรือเปล่า ใช่เปล่า ใช่ปลาหรือเปล่า ปลาเปล่า ใช่ก็เข้ามา เห็นไหมไม่ใช่ พาเพลินหูฝาด ไม่ใช่หรอก โธ่มาให้แม่ตัดขนอุ้งตีนต่อเร็ว กำลังตัดขนอุ้งตีนอยู่ โหน้องกำลังยอมให้ตัดเพลินๆ ต้องหยุดแล้ววันนี้ <laughs> เมื่อกี้เขาไปแล้วทีนึง เมื่อกี้เขาไป ทีนึงเขาดูผิด นี่พอไม่มีที่ปูเขานอนตรงนั้นเลยนะ
เหรอ
มันเย็นไง มันเย็น
อืม อืม อะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลย
ขนออกมาเล่น
อืม วันนี้ทำไมไม่นอนรับป้าเลยอะฮะ นอนเพลินเหรอ
นอนเพลินเขารอไปแล้วทีนึงเขาลุกขึ้นเขาเพิ่งลงมานั่งกับที่เมื่อกี้ตัดขนอุ้งตีนอยู่แล้วเขาก็ได้ยินเสียงลุงเล็กเปิดประตูเขาก็สะดุ้งไปเลยเลยตัดไม่เสร็จเลยมาให้แม่หอมก่อนมาตามเป็นพิธีมาแม่หอมก่อนแม่หอมก่อน อ่ะไปให้ป้าให้ขนมนิดหน่อยนะแล้วก็ป้าก็ไปอาบน้ำซะ โอ้ โหรักโอ้ยตอแหล ตอแหลเบอร์หนึ่ง โอ้ยหอมสิอาบน้ำแล้ว
ตาอยู่ไหนพาไปดูดิพาไปดูดิ พาไปทางไหนทางไหน
ครั้งนี้ไม่มีแล้วลูก
ทางไหน ทางไหนโอ้โหโอ้โห ตรงนี้เหรอ
เอาสติ๊กปลาให้เขาอ่ะ
ตรงนี้เหรอ อย่าโดดสิ
อย่าโดดลูกผ้าปูมันไม่มี
ปลาอะไรเนี่ย
เออสติ๊กปลากันไหนก็ได้แกะแล้วนั่นน่ะ
รอรอนั่งรอเดี๋ยวลื่นนั่งรอ รอ อันเดียวพอนะ
อืม
ค่อยๆกินเออ
เออ
พอไป
ปล่อยเขาเคี้ยวไปเลยอ่ะพอแล้วลูก
พอแล้ว
เดี๋ยวป้าอาบน้ำออกมาหนูก็เอาอีก เออ หันหน้าหนี
นั่งรอ
ไปป้าไปอาบน้ำไป ค่อยมานัวกันใหม่ไป ไปไปไป